วันที่ สิบหก มิถุนายนจะมีการเฉลิมฉลองครบรอบปีที่ หนึ่งร้อย ของการก่อตั้งโรงเรียนเตรียมทหารหวงผู่ขึ้น อย่างไรก็ตามนะครับ กลับมีข่าวลือที่ว่าจีนเตรียมดึงตัวศิษย์เก่าจำนวนมากมาร่วมงานที่มณฑลกวางตุ้ง ซึ่งเป็นที่ตั้งเดิมของโรงเรียน ด้านฝงซื่อควันประธานคณะกรรมการกิจการทหารผ่านศึกเปิดเผยว่าตนไม่เชื่อว่าจะมีศิษย์เก่าไปร่วมงานมากขนาดนั้น หากพวกเขาอยากกลับไปจริง เหตุใดจึงย้ายมาที่ไต้หวันตั้งแต่แรก ในช่วงไม่กี่ปีมานี้จีนพยายามอ้างสิทธิ์ในการเป็นวิทยาเขตหลักของโรงเรียนเตรียมทหารหวงผู่ โดยในปีนี้ตั้งเป้าดึงศิษย์เก่าไปร่วมงานถึง หนึ่งร้อย กลุ่ม เฉลี่ยกลุ่มละประมาณ สามสิบ คน ซึ่งมากกว่าปีที่แล้ว ห้าร้อย คนด้านหูจูเซิงประธานสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนเตรียมทหารหวงผู่เปิดเผยว่าตอนนี้เท่าที่ทราบมีเพียง สอง กลุ่ม ซึ่งรวมกันไม่ถึง หนึ่งร้อย คน และส่วนมากจะเป็นทหารชั้นผู้น้อย ซึ่งทางสมาคมทำได้เพียงเกลี้ยกล่อม ไม่สามารถใช้อำนาจสั่งห้ามพวกเขาได้ ด้านสสพรรค ดี พี พี เปิดเผยว่าโรงเรียนเตรียมทหารหวงผู่มีศูนย์อยู่ที่โรงเรียนนายร้อยทหารบกแห่งสาธารณรัฐจีน ซึ่งปัจจุบันตั้งอยู่ในเขตฟ่งซานของนครเกาสง ขณะที่สสพรรค เค เอ็ม ที ขอให้ทุกฝ่ายเปิดใจและมองให้เป็นกลางนอกจากจะพยายามเกณฑ์ศิษย์เก่าจากไต้หวันไปร่วมงานแล้ว วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมา จีนยังส่งเครื่องบินรบ สิบสอง ลำลุกล้ำน่านฟ้าไต้หวัน โดยอยู่ห่างจากจีหลงไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือเพียง สามสิบเจ็ด ไมล์ทะเล หรือประมาณ หกสิบแปดจุดห้า กิโลเมตร ทำสถิติเข้าใกล้เกาะหลักของไต้หวันมากที่สุดในช่วง สาม เดือน โดยต้องการแสดงความสามารถทางทหารให้ญี่ปุ่นและสหรัฐได้เห็นด้วย หลายคนตั้งข้อสงสัยว่าปฏิบัติการของจีนครั้งนี้อาจเพียงแค่ต้องการตอบสนองคำพูดของนายฝงซื่อขวัญเมื่อปีที่แล้วธีรวจางทีมข่าว Rti ภาคภาษาไทยรายงาน